ต้องแบบนี้สิ แต่ว่าแปลกจัง ทำไมฉันรู้สึกคุ้นเคยกับสร้อยเส้นนี้จัง เฮ้ย ปวดหัวเหมือนมีภาพอะไรไหลผ่านเข้ามา ฮั่วซังหยวนคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร แค่ปวดหัวนิดหน่อย ถ้างั้นรีบเข้าไปพักผ่อนเถอะ อืม หลินหว่านไปพวกเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหรอก งั้นเหรอ ผมกลับห้องก่อนนะ ทำไมฮั่วซังหยวนถึงถามแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเพราะสร้อยคอทำให้เขานึกอะไรขึ้นมาได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเช้าไปดูสุสานของคุณยายมา หวังว่าคุณยายจะไม่ว่าอะไรที่หลายปีนี้ฉันไม่ได้กลับมาเยี่ยม คุณหลิน คุณลู่ที่เคยพบกันที่สนามบิน เธอจริงเหรอเนี่ย ไม่นึกว่าจะได้เจอเธอที่นี่ ทำไมคุณลู่ถึงมาอยู่ที่นี่คะ จำรักแรกที่ก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกเธอได้ไหม บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่ ดังนั้นฉันจึงเอาดอกหน้าวัวที่เขาชอบมากที่สุดมาเยี่ยมเขา จำรักแรกที่ก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกเธอได้ไหม บ้านเกิดเขาอยู่ที่นี่ ดังนั้นฉันจึงเอาดอกหน้าวัวที่เขาชอบมากที่สุดมาเยี่ยมเขา เอ๊ะ แบบนี้เองเหรอคะ รักแรกของคุณลู่ชอบดอกหน้าวัวเหมือนกับแม่ จะว่าไปเธออายุพอๆกับลูกสาวฉันเลยนะ ลูกฉันชื่อลู่จิงเวี่ย ฉันเชื่อว่าถ้าพวกเธอรู้จักกันจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากๆแน่ เออ ลู่ลู่จิงเวี่ย ไม่นึกว่าคุณลู่จะเป็นพ่อของลู่จิงเวี่ย ทำไมเหรอ เธอรู้จักจิงเวี่ยเหรอ อ๋อ ไม่ ไม่รู้จักค่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องกลับเข้าไปในเมืองอีกไม่รบกวนคุณแล้วนะคะ ฉันอาจจะอยู่ที่นี่ต่ออีกสองสามวัน ถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันอีก อ่าค่ะ จูชู ฉันได้เจอเด็กผู้หญิงที่หน้าตาคล้ายเธออีกที่บ้านเกิดเธอ ถ้าเธอมีลูกสาวก็คงจะโตประมาณนี้แล้วมั้ง โลกแคบจังเลยนะ คุณลู่คือพ่อของลู่จิงเยี่ย แต่ว่าฉันกลับไม่รู้สึกเกลียดเขา กลับรู้สึกใกล้ชิดแปลกๆด้วย หลินหวานไป โอ้ คุณหายไปไหนมา ฮัวซังหยวน เออ ฉันออกไปเดินเล่นข้างนอกมานะ ผมนึกว่าคุณแอบกลับไปแล้วเสียอีก จะไปไหนบอกผมก่อน ไม่เป็นหรือไง แต่ว่าคุณกำลังนอนอยู่นี่นา จะให้ฉันปลุกคุณเพื่อบอกเรื่องแค่นี้หรอ บ่นพึมพำอะไรของคุณ ไม่พอใจเหรอ เปล่าเปล่าค่ะ เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเรากลับกันเลยไหม นึกถึงผมเฉพาะตอนที่ต้องการให้ผมช่วยเหรอ แต่ก็ช่างเถอะ แต่คนนี้ทำไมความจำเสื่อมแล้วก็ยังนิสัยประหลาดเหมือนเดิมเลย หัวซังหยวน เออ ขอบคุณที่มาส่งฉันนะ ฉันเข้าบ้านก่อน หลินหวันไป ฉันขับรถมาตั้งชั่วโมงกว่า เธอใช้เสร็จก็เขี่ยทิ้งเลยเหรอ ฮะ เปล่าๆนะ ฉันเหนื่อยแล้วจะขึ้นไปนั่งพักข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนว่าซังหยวน คุณกลับไปพักบ้านตัวเองก็ได้ หลินหวันไป นี่คือวิธีการขอบคุณของเธอเหรอ แม้แต่น้ำสักแก้วก็ไม่ให้ฉันกิน ก็ได้จะเชิญค่ะ หวานหวาน โตโต้ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ หวานหวานผมคิดถึงหวานหวานมากเลยอะ วัวเชิญห่าว ใครอนุญาตให้ลูกออกมาข้างนอกตามใจชอบ ขอโทษนะคะคุณชาย คุณชายน้อยโวยวายบอกว่าจะมาหาคุณหลินให้ได้ ไม่งั้นจะอดข้าวอดน้ำดิฉันก็ไม่มีทางเลือก อืม พ่อบ้า แย่งซีนผมไปช่วยหวานหวานไม่พอ ยังห้ามผมไม่ให้ออกจากบ้านอีก อืม ลูกนี่ เอานะเอาหน้าไหนๆโตโตก็มาแล้วงั้นก็ขึ้นไปข้างบนด้วยกันเถอะ ชัยโยหวานหวานใจดีที่สุดเลย เด็กบ้านี่ ป้าหลี่คุณกลับไปก่อนเถอะโตโตผมจะพากลับไปเอง ค่ะ บ้านหลินหวานไป โตโตอยากดื่มอะไรจ้าเดี๋ยวพี่จะไปเอามาให้ ผมจะดื่มนมครับ โอเค หลินหวานไปทำไมเธอไม่ถามฉันบ้าง เออ แล้วคุณจะดื่มอะไรหรอ ได้หมดแล้วแต่เธอ งั้นฉันไปชงกาแฟมาให้นะ ฮั่วซังหยวนงอนอะไรอีกเนี่ย นิสัยยังเหมือนเดิมเลย อืม พ่อบ้าอะไรอะไรก็แย่งกับผม ทั้งที่หวานหวานอยากจะเอานมมาให้ผมแค่คนเดียว ลูกไม่พอใจอะไรก็เก็บไว้ แล้วก็ดื่มเสร็จแล้วก็กลับบ้านเสียเข้าใจไหม ไม่เอาครับ ผมจะมาอยู่ที่บ้านหวานหวาน ฝันสวยไปแล้ว ลูกไม่เป็นอะไรกับวันหินวันไป มาอยู่บ้านคนอื่นเขาได้ยังไง ใครไม่เกี่ยวข้องกัน หวานหวานคือหมามีของผม ผมก็ต้องอยู่กับหมามีสิ หมามีเหรอ ถ้าหลินหวานไปแล้วก็ฉันก็พอรับได้อยู่